สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี สองห้า ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ตภาพรวมระยะยาวกันนะคะ หลังจากที่โดนกระหน่ำเทลงมาหลุด หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ ก็ลงมาพักเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดค่ะ ยังไปไหนไม่ได้นะคะ ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยวิ่งมาได้แล้ว หนึ่งพันสามร้อย จุด แล้วก็ชะลอนิดหน่อย พอมาเดือนธันวาเนี่ยส่งท้ายปีลงมาแตะอยู่ที่แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย จุดทรงนี้นะคะ แล้วก็ worst case ของเราที่เดิมที่เคยทำโลเอาไว้ หนึ่งพัน จุดต้นๆค่ะสำหรับเซต แต่ถ้าจะย่อแค่นี้แล้วไปต่อจะมีวี่แววไปต่อได้หรือเปล่านะคะ ก็ต้องผ่านด่าน หนึ่งพันสามร้อย จุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุด เพื่อยกไฮมาแตะที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดด่านสำคัญไปต่อนะคะ โอ้โห หลายด่านมากๆนะสำหรับเซตเราในรอบนี้ค่ะ เช่นเคยค่ะ อย่าง Advance สามร้อยห้า บาทก็โดนเทลงมาทีละนิดทีละนิดนะ แต่ภาพรวมระยะยาวของเขาก็คือยังอยู่กรอบบนค่ะ อยู่โซน สามร้อย บาทอยู่ถึงแม้ว่าจะโดนเทลงมาก็ตาม เพิ่งจะทำไฮไปเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ สามร้อยยี่สิบ บาท เดือนนี้ก็ทำไฮได้แค่ สามร้อยสิบสาม บาท แต่ก็ยังอยู่กรอบบน Next Station คือต้องหลุด สองร้อยเจ็ดสิบ บาทลงมา เพื่อลงมาแตะแนวรับที่ สองร้อยสามสิบ แนวรับสำคัญตรงนี้ อดีตแนวต้านเดิมนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ ตั้งต้นใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อย ต้นๆนะคะ สำหรับ Advance เนาะ แล้วก็ส่วน อีออน ค่ะ บวกมาแล้ววันนี้หลังจากที่ลงมาพักเหนื่อยอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะคะ ในเดือนนี้ลงมาแตะอยู่โซน เก้าสิบห้า บาท วันนี้ก็บวกขึ้นมาปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เป๊ะๆเลยนะคะ อดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้านในระยะสั้นของเราอยู่นะคะ Next Station ก็คือ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ด่านสำคัญทรงนี้เหมือนกัน หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทที่เคยชูแขนมาในเดือนกันยานะคะ แต่ไปไม่ได้ก็เลยรูดลงมาที่เดิม เก้าสิบ บาทต้นๆค่ะ Next Station ถ้าหลุดรอบนี้ก็คือ แปดสิบ บาททรงนี้ Worst Case ต้นรอบยังรอ อีออน อยู่นะคะวันนี้อมตะบวกมานิดหน่อยค่ะ สิบห้าบาทแปดสิบ สตางค์ ราคาก็ยังไม่ไปไหนมาไหนค่ะ ยังอยู่ทรงๆนี้อยู่นะคะ อดีตแนวต้านเดิม ถ้าผ่านด่าน สิบแปด บาทขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะขึ้นมาทดสอบระดับแนวต้าน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาททรงนี้นะคะ นิวไฮยกมาได้เลย จะไปต่อไหวไหม แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวก็คืออย่าให้หลุด สิบสี่ บาทลงมา ถ้าหลุด สิบสี่ บาทลงมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่ สิบเอ็ด บาทต้นๆนะคะ แล้วก็ worst case ในช่วงวิกฤตโควิดค่ะ ภาพรวมระยะยาวของเราก็คือ แปดถึงสิบ บาททรงนี้ต้นรอบอีกครั้งหนึ่งนะ สังเกตดูเขาลงมานี่เขาก็วิ่งขึ้นมาท้ายรอบสุดๆแล้วนะ แล้วจากนั้นเขาก็ลงมาต้นรอบอีกครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่ถึง นิวโล เท่ากับช่วงวิกฤตโควิดเท่านั้นเองสำหรับอมตะค่ะ แล้วก็ส่วน เอ โอ ที ค่ะ แตะแนวต้านที่ ห้าสิบห้า บาทโดนเทเป็นเรื่องปกตินะทุกคน คือถ้าใครเข้าได้ในทรงเนี้ย เนี่ยทรง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทเนี่ยเขาวิ่งขึ้นมาแล้วตอนนี้ ห้าสิบห้า บาท อดีตแนวรับเดิมของเราเราให้เป็นแนวต้านเห็นไหมเป๊ะๆเลย ก็โดนเทเป็นเรื่องปกติ ทีนี้ถ้าจะย่อแค่นี้แล้วไปต่อก็คืออย่าให้หลุด สี่สิบแปด บาทลงมาแล้วกันนะคะ แล้วก็ที่เดิม ห้าสิบห้า บาท เพื่อยกไฮมาปิดจ็อบในโซนประมาณ หกสิบ บาทต้นๆสำหรับ เอ โอ ที Best Case เราให้อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาททรงนี้นะ ใช่ว่า เอ โอ ที ไม่เคยวิ่งนะคะ วิ่งมาแล้วค่ะ แล้วก็ส่วน เอ พี ค่ะ แปดบาทห้าสิบ ยังชะลออยู่ที่เดิมเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้หลุด แปด บาทลงมานะคะ รอลุ้นอยู่ถ้ารอบนี้ไม่หลุด แปด บาทลงมาก็คือที่เดิม เก้า บาท ยกไฮมาแตะที่ สิบ บาท แล้วก็เพื่อมาแตะที่ สิบเอ็ด บาท Best Case ของเราก็คือ สิบสองบาทแปดสิบ ถึง สิบสาม บาท จะฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องผ่านด่าน เก้า บาทตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะคะสำหรับ เอ พี ส่วน Aurora ค่ะ ยังอยู่ที่เดิม สิบสี่บาทยี่สิบ สตางค์ แล้วก็แหย่ขามาทีละนิดเหมือนกันนะ ตั้งแต่ในช่วงกลางปีนี้ เขาพยายามจะผ่านด่าน สิบห้า บาท เพื่อมาแตะ สิบหก บาท แล้วก็ยกไฮปิดจ็อบในโซน สิบแปด บาทให้ได้ ไปไม่ได้ค่ะ กรกฎาก็ไปต่อไม่ได้ สิงหาก็ไม่ได้เช่นกัน ส่วนเดือนกันยาหลุดลงมาแล้วค่ะ สิบสามบาทแปดสิบ แล้วก็ตุลาเนี่ยลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทีนี้รอลุ้นจะหลุด สิบสาม บาททรงนี้ลงมาที่เดิม สิบเอ็ดบาทแปดสิบ ถึง สิบสอง บาทอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าสำหรับออโรรานะคะ ส่วนบ้านปูค่ะ หลังจากที่วิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านในระยะสั้น ห้า บาทของเรา สังเกตดูบ้านปูที่เขาหลุดมาตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาต้นปีนี้นะ สี่ บาทต้นๆเนี่ยชะลออยู่โซนนี้นานมาก สี่ห้า เดือนอะแล้วก็พยายามจะผ่านด่าน ห้า บาท ตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้ว ไปต่อไม่ได้เลย สังเกตเขาพยายามจะวิ่งแล้วค่ะ มาจนถึงธันวายังไปไม่ได้เหมือนกัน ก็ลงมาอีกแล้ว สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์นะคะ แล้วก็ถ้าหลุดก็คือที่เดิม สี่ บาททรงนี้ worst case ของเรายังมีอยู่ สองบาทห้าสิบ ค่ะ แต่ถ้าจะย่อแค่นี้ไปต่อต้องผ่านด่าน ห้า บาทมาแตะ หก บาทในระยะสั้น แล้วก็ด่านสำคัญแนวต้านที่ แปด บาท จะยกไฮไปต่อไหมก็คือต้องผ่านด่านนี้ขึ้นไปให้ได้ แล้วก็รวมถึงต้องมีโมเมนตัมแรงซื้อเข้ามาด้วยนะคะ รวมถึงงบตลอดทั้งปี สองห้า นี่คือต้องออกมาดีด้วยนะ รวมถึง บี บี แอล ค่ะ ตอนนี้ชะลอนิดหน่อยหลังจากที่วิ่งขึ้นมาแตะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทอีกครั้งหนึ่ง ยังมาไม่ถึง best case ในระยะสั้นของเรานะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ปิดจ็อบทรงนี้แล้วจะย่อรูดลงมาทรงนี้หรือเปล่า เราก็ยินดีนะคะสำหรับ บี บี แอล ค่ะ ลงมารับเราสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ยังชะลออยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ผ่านไปได้ก็คือทรงนี้ และถ้าในระยะยาวเขาย่อไม่หลุดมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ บาท อาจจะย่อมาแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อย สี่สิบห้า แล้วดีดตัวพุ่งผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้เนี่ยปรับตัวเป็นขาขึ้นต่อนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ สองร้อย ต้นๆ ทรงนี้ค่ะ สำหรับ บี บี แอล หุ้นในกลุ่มแบงก์ ส่วน บี ซี เอช ค่ะ หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลยังอยู่กรอบล่าง โดนเทลงมาแล้วนะคะ นี่ความเหลื่อมล้ำของราคาหุ้นแต่ละ sector แตกต่างกันเหมือนกันนะ นี่ในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ย พฤศจิกาเนี่ยลงมาแล้ว เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ย้อนมาในเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ ก็คือในช่วงวิกฤตโควิดระลอกแรก สิบ บาทนะ แต่ปี สองพันยี่สิบห้า หนักกว่าค่ะ โอ้โห ถ้าหลุดนี่คือมีโอกาสที่จะลงมาแตะโซนประมาณ แปด บาท ทรงนี้ก็อาจจะเป็นได้นะสำหรับ บี ซี เอช เนี่ยลงมาแล้วค่ะ เก้าบาทแปดสิบ สตางค์ ทรงนี้ สอง เดือนแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าจะเป็นทรงนี้ไปต่อก็ต้องวิ่งผ่านด่าน สิบสอง สิบสาม บาทขึ้นยกไฮมาแตะทรงนี้ให้ได้ สิบหก บาทค่ะ ด่านสำคัญอดีตแนวต้านเดิม ด่านวัดใจจะยกไฮไปต่อ เช่นนี้หรือเปล่านะคะสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส ก็เช่นกันค่ะ ยี่สิบ บาท สิบ สตางค์ก่อนหน้านั้นก็ลงมาลิ้มลองแนวรับที่โซน สิบแปด บาทของเราแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังมาไม่เป๊ะๆในช่วงโควิดระลอกสองก็ตาม แต่เขาก็ลงมาแล้วค่ะ เดือนนี้ชะลอนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังไม่ผ่านด่าน ยี่สิบ บาท ถ้าจะลงมาแค่นี้แล้วไปต่อต้องผ่านด่าน ยี่สิบ ขึ้นมาแตะอดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้าน ยี่สิบสอง บาททรงนี้นะคะ แล้วก็ยกไฮ ยี่สิบห้า บาทเพื่อไปต่อ แต่ถ้าไปไม่ไหวเนี่ย ก็ที่เดิมค่ะ สิบแปด บาท หลุดมาเมื่อไหร่ worst case ในช่วงวิกฤตโควิด ยังรออยู่เหมือนกันนะ สิบห้า สิบหก บาทค่ะสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ส่วน บี เอช ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาท วันนี้บวกมานิดหน่อยหลังจากที่พยายามจะผ่านแล้วในเดือนสิงหาเนี่ยได้แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทยังมาไม่ถึง สองร้อย ต้นๆนะคะ อดีตแนวรับเดิมทรงนี้เราให้เป็นแนวต้านสำคัญ แล้วเขาก็โดนเทมา สี่ เดือนติดแล้วนะ สังเกตดูตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานี่คือหลุดมาแล้วแหย่ขามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ทีนี้คือถ้าหลุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาททรงนี้มาเมื่อไหร่ ที่เดิม หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ตั้งต้นใหม่สั้นๆในระยะสั้นของเรา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แต่ worst case gap new low ของเรายังมีอยู่นะ ในช่วงวิกฤตโควิด เก้าสิบ บาททรงนี้นะคะ ส่วน บี แอล เอ หุ้นในกลุ่มประกันค่ะ สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ตัวนี้ก็ยังปริมๆอยู่เหมือนจะฮึดสู้ให้ผ่านด่าน สิบเก้า บาทขึ้นมาแตะทรงนี้ให้ได้นะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาทเนี่ย อดีตแนวต้านเดิมนะคะ ในช่วงต้นปีค่ะ ไปต่อไม่ได้เห็นไหม เขาก็รูดลงมาทำ นิวโล เลย สิบสี่ บาท แล้วค่อยก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยจะมีแรงไปต่อมาถึงด่านนี้หรือเปล่า แล้วก็ด่านสำคัญ best case ของเราก็คือ ยี่สิบห้า บาท ด่านวัดใจจะยกไฮเช่นนี้หรือเปล่านะคะสำหรับ บี แอล เอ บี ที จี ก็ยังชะลออยู่นะ สิบเจ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ หลังจากที่เดือนที่แล้วเนี่ยลงมาทำ นิวโล เนาะ สิบห้า บาท หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ก็คือ สิบสอง บาททรงนี้ยังรออยู่นะ แต่ถ้าจะย่อแค่นี้ไปต่อก็ต้องผ่านด่าน สิบเก้า บาทขึ้นมาแตะอดีตแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้าน ยี่สิบสอง บาททรงนี้กลับตัวเป็นขาขึ้นมาพักเหนื่อย best case ยี่สิบห้า บาททรงนี้ก่อนนะคะสำหรับ บี ที จี ส่วน บี ที เอส ยังอยู่กรอบล่างค่ะ ปล่อยไปก่อนละกัน แล้วก็ ซี บี จี ค่ะ เราจับตาดูเป็นหุ้นต้นรอบอยู่นะคะ ตัวนี้ลุ้นค่ะ เพราะว่าเขาลงมาแตะแนวรับ worst case ของเราแล้ว สี่สิบ บาทนะคะ สอง เดือนแล้วค่ะ แช่อยู่ทรงนี้ หลุดมาเมื่อไหร่ แกปอีกโซนหนึ่งก็คือที่เดิมเลย ต้นรอบ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาท ในช่วงที่เขาเข้ามาในตลาดแรกๆด้วย แล้วก็ในช่วงปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ ลงมาดิ่งสุดๆ แล้วก็ดีดตัวพุ่งขึ้นมาแตะหลักร้อยกว่าบาทนะ จากนั้นจบรอบแล้ว โดนเทลงมาพักเหนื่อยที่เดิมค่ะ ต้นรอบทรงนี้จะเป็น case study ให้เราได้เรียนรู้เหมือน เอส ซี ซี หรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วน CENTEL ค่ะ อยู่ที่ สามสิบ บาทเหมือนเดิม ยังไม่ไปไหนมาไหนนะคะ ทีนี้อย่าให้หลุด ยี่สิบห้า บาทค่ะ ถ้าหลุดตั้งต้นใหม่เหมือนกัน ทรงนี้ สิบแปดถึงสิบเก้า บาท แต่ถ้าย่อแค่นี้ไปต่อ สามสิบสาม สามสิบสี่ เพื่อยกไฮมาแตะที่ สี่สิบ บาทให้ได้นะคะ สำหรับ CENTEL เนาะ แล้วก็คอมเซเว่นค่ะ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ทรงนี้ยังไม่หลุดแต่ก็โดนมาแล้ว สาม เดือนติด ปิดแดงเต็มแท่งมา สาม เดือนแล้วนะคะ Next Station ถ้าปีนี้ไปต่อไม่ไหวก็คือลงมาพักที่เดิม สิบหกสิบเจ็ด บาททรงนี้ค่ะ แล้วค่อยก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด่านที่เขาจะต้องผ่านไปให้ได้ก็คือ ยี่สิบแปด บาททรงนี้เพื่อยกไฮมาแตะ สามสิบสาม บาทแล้วไปต่อนะคะสำหรับ คอมเซเว่น ส่วน ซี พี โอ ค่ะ บวกมานิดหน่อย สี่สิบสี่ บาท แต่ใจเราอ่ะยังไม่อยากให้บวกนะ ยังอยากจะให้ลงมาปิดจ็อบ worst case ของเราก่อน สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท ยังรอ ซี พี โอ อยู่ค่ะ ลงมาได้เลยนะคะ หลังจากที่ไม่ผ่านด่าน ห้าสิบ บาททรงนี้ขึ้นมาแตะแนวต้านทรงนี้ได้นะ ห้าสิบ บาทต้นๆเนี่ยลงมาได้เลยยินดีต้อนรับสำหรับ ซี พี โอ ค่ะ ส่วน ซี พี เอฟ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ ตัวนี้หลุดไหม ยังไม่หลุดนะคะ ยังปริมๆอยู่แนวรับที่ ยี่สิบ บาท แนวรับสำคัญ หลุดมาเมื่อไหร่ที่เดิม สิบเจ็ด บาททรงนี้ค่ะ แนวรับในช่วงนี้นะคะ แล้วก็หลุดในช่วงวิกฤตโควิดมาด้วยนะ วิกฤตโควิดเนี่ยลงมาแค่ สิบแปด บาท แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหนักกว่าค่ะ สิบเจ็ด บาท แล้วก็พยายามจะดีดตัวแล้วปี สองพันยี่สิบห้า เจอแนวต้านสำคัญ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาท ก็โดนเท โดนเทมา แปด เดือนติดแล้วนะ สำหรับ ซี พี เอฟ นะคะ ทีนี้จับตาดูผลประกอบการไตรมาสนี้ แล้วก็ตลอดทั้งปีจะออกมาเป็นเช่นไร สำหรับเดลต้าค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท โดนเทลงมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ สอง เดือนแล้วที่เขายกไฮขึ้นมาแล้วก็ไปต่อไม่ไหว ใกล้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาททรงนี้ แล้วก็พักเหนื่อย หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าย่อแค่นี้แล้วไปต่อก็ที่เดิม สองร้อย ต้นๆ ด่านวัดใจจะยกไฮมาแตะที่ สามร้อย หรือเปล่า อดีตทรงนี้นะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวค่ะ หลุดมาได้เลย หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยังรออยู่แนวรับสำคัญทรงนี้ยังรอเดลต้าอยู่นะคะ แล้วก็ส่วน เอ็กโก ค่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ห้าสิบ วันนี้บวกมานิดหน่อยหลังจากที่บวกขึ้นมาในช่วงเดือนตุลาเนาะ ชูแขนแหลมๆ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท จากอดีตที่ทำโลเอาไว้ แปดสิบห้า บาท วิ่งขึ้นมาแตะถึงทรงนี้ ตัวนี้ก็เป็น case study ให้เราได้รู้เหมือนกันว่าหุ้นใหญ่มีรอบ เขาลงมาได้ เขาก็วิ่งขึ้นมาได้เช่นกัน เขาวิ่งขึ้นมาได้ เขาก็ลงมาได้เช่นกัน จากราคา สา ร้อยเก้าสิบ กว่าบาท ลงมาแตะถึง แปดสิบห้า บาท ลงลึกมากนะคะ เวลาหุ้นใหญ่ลงเนี่ย ลงนานลงลึกด้วยใช้ระยะเวลาหลายปีเลยค่ะ ตอนนี้ก็ชะลออยู่ นี่ถือว่าต้นรอบเหมือนกันนะ เนี่ยทรงนี้นะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวรอบนี้ ยกไฮมาไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะลงมาพักเหนื่อย หนึ่งร้อย ต้นๆ หลุดมาเมื่อไหร่ค่ะ แปดสิบ บาททรงนี้ยังรออยู่นะคะ แล้วก็ส่วน จี พี เอส ซี ค่ะ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ตัวนี้ เราก็จับตาดูอยู่เหมือนกัน ลงมาทำนิวโลสุดๆเลย หลุดในช่วงที่เขาเข้ามาในตลาดแรกๆ แล้วก็วิกฤตโควิดด้วยค่ะ ลงมาแตะถึง ยี่สิบสอง บาท จากราคา แปดสิบเก้าสิบ บาทนะ ลงมาแตะทรงนี้ค่ะ ยี่สิบสอง บาท ตอนนี้ก่อตัวขึ้นมาอยู่ แล้วก็ยังอยู่กรอบล่างเหมือนกันนะคะ สามสิบสี่ บาทค่ะ ถ้ารอบนี้ไปต่อที่เดิมทรงนี้ สี่สิบ บาท เพื่อยกไฮมาแตะ สี่สิบแปด ห้าสิบ บาท นิวไฮในรอบนี้นะคะ สำหรับ จี พี เอส ซี แล้วก็ขอปิดท้ายหุ้นใหญ่อย่างกราฟค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันต่อนะคะ รวมถึง ดี อาร์ ที่ underlying กับตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยเนาะ อย่างกราฟเนี่ยก็คือพยายามจะผ่านด่าน ห้าสิบสอง บาทขึ้นไปให้ได้ แต่ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ ก็โดนเทรูดลงมาแตะทรงนี้ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาท จากนั้นในเดือนสิงหาวิ่งฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งผ่านด่าน สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด บาท แนวต้านสำคัญของเรานะคะ แต่ไปไม่ได้ค่ะ แนวต้านสำคัญมากๆนะในรอบนี้ จากนั้นก็โดนเทลงมา สี่ เดือนแล้ว ในเดือนธันวาเนี่ยปลายปีเนี่ยยังบางๆนะ วอลลุ่มไม่มีนะคะ ยังอยู่ที่ สามสิบเก้า สี่สิบ บาทอยู่ หลุดมาเมื่อไหร่ก็คือตั้งต้นใหม่ต้นรอบที่เดิม สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทค่ะ สำหรับกราฟเรายังรออยู่ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ราคา สี่สิบ บาทเนี่ย แต่ถ้าเทียบกับ book value per share ของกราฟคือยังห่างกันเยอะอยู่นะ book เขาคือ ยี่สิบสอง บาทนะคะ พี บี วี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า เท่า ราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังแพงกว่า book อยู่ประมาณนี้ค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ